ใช้ชีวิตมีสิ่งหนึ่งที่ Bounpheng ผลึกรู้ ตกผลึกรู้กับ อ่า ในการดำรงชีวิตในการนำใช้ชีวิตของเราคือ หนึ่ง อย่าข้ามคนที่กำลังล้ม เพราะคนที่กำลังล้มเราบ่ได้เห็น เราบ่ได้รู้ว่าเขาเจ้าจะลุกตอนใดเนาะ ฉะนั้นบางคนไปข้ามเห็นไปข้ามคนที่กำลังล้มเนาะ คิดว่าจะข้ามเขาในตอนที่เขากำลังล้ม แต่คิดบ่ถึงว่าตอนนั้นเขากำลังกำลัง อ่า ทุ่มเทกำลังรวบรวมกำลังใจกำลังกายของเขาเพื่อจะลุกขึ้นมาให้มันไปให้ไวที่สุด ฉะนั้นในตอนที่เจ้ากำลังข้ามเขา เจ้าอาจมีโอกาสที่จะพลาด พลาดในเวลาที่เขาลุกขึ้นมาแล้วก็จะไปต่อ เฮ็ดให้เจ้าอาจจะล้มแทนเขาก็ได้ อันนี้เป็น เป็น เป็นหนึ่งคติเตือนใจเนาะที่อยากบอกทุกๆท่านให้รู้ว่าการที่เห็นคนล้มเราจงมีโอกาสถ้าจะช่วยเขาพยุงเขาขึ้นได้จงช่วย แต่ถ้าบ่มีโอกาสก็ให้นั่งเบิ่งซื่อๆดีกว่าเราจะข้ามเขาไป ถ้าเราพยายามข้ามเขาเราบ่รู้ว่าสิ่งที่เขากำลังรวบรวมพลังจิตพลังกายของเขา สิ่งที่เขากำลังเฮ็ดอยู่ในใจ หรือคือสิ่งที่เขากำลังเคลียร์ทางในน่ะมันคืออิหยัง ฉะนั้นเจ้าอาจมีโอกาสพลาดได้